ปีนี้เป็นปีที่ดี ฝนดี น้ำดี ข้าวงาม ฟาร์มเทคเราต้องจัดโปรแรงๆฉลองครบรอบ สิบหก ปี แท็กยางฟาร์มเทคพันแกร่งแจกโชคสามชั้น ซื้ออะไหล่ฟาร์มเทคทุกชิ้น ฉลากลุ้นรับโรตารี่พีเดเตอร์
ทีวี ตู้เย็น พัดลม
พร้อมรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ซื้อแท็กยางฟาร์มเทคพันแกร่งไม่ต้องลุ้น
เสื้อนักเกี่ยวสุดเท่
เป๋าผ้ารักโลก ตะขาบตีตะขาบ ซื้อแท็กยางฟาร์มเทคคุณนัดฟรีอีกหนึ่งเส้น ซื้ออะไหล่ฟาร์มเทคทุกชิ้น ฉลากอะไหล่ทุกชิ้นมีค่า
ฮะจริงเหรอ
จริงสิ
โอ้ตาหายบอดเลย ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
เพียงที่ตัดสติกเกอร์ฟาร์มเทคแปะลงบนฉลากพร้อมเขียนชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรศัพท์และหย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พี่พี่จะไปไหน
ก็จะไปเขียนฉลากลุ้นโชคไง
พี่ต้องรีบเลยนะร่วมสนุกกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคม